สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเคลม garmin fenix 5x นะครับ คือเคลมปุ๊บเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ตัวใหม่เลยผมจะบอกวิธีขั้นตอนในการเคลมนะครับหนึ่งนะครับก็คือเราต้องโทรไปที่เบอร์นี้ครับ หรือจะเคลมที่ออนไลน์ก็ได้นะครับ ผมให้เขาแนะนำคือ Garmin Thailand เนี่ยนะครับ โอเค หลังจาก Garmin Thailand เสร็จมันจะมีเบอร์โทรนะนี่คือเบอร์โทร 1800 200 206 นะครับ จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ หลังจากการเคลมแล้วเราจะได้ตัวใหม่นี่คือกล่องใหม่ที่ได้รับผลการเคลมคือตัวนี้เลยส่งมาทั้งกล่องเลยอ่ะเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการเคลมนะครับ ว่าสมมติคนมี Garmin อ่ะเราต้องทำไงมั่งในการถ้าสมมติมัน error หรือมันเสียนะ ผมก็แนะนำว่า1คือให้โทรไปที่เบอร์นี้ก่อนนะครับ 1800 นะครับ แล้วก็ลองปรึกษาว่า จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตอบคำถามว่ารุ่นเนี้ยมีประกันหรือเปล่า ถ้ามีประกันเคลมเลย แต่ถ้าหมดประกันแล้ว แล้วรุ่นเนี้ยยังไม่คำว่า end of life ก็คือว่าคำว่า end of life หมายความว่า อะไหล่อุปกรณ์ตัวเนี้ย ยังมีอะไหล่อยู่ คือสมมุติ end of life ของเทคโนโลยีมันไม่ใช่ว่า ประกัน warranty lifetime นะคำว่า lifetime ตัวเนี้ยกับคำว่า end of life เนี่ยคือ สิ้นสุด การรับประกันนะครับ โดยที่บริษัทอย่างเช่นว่าตัวนี้จะเป็น Garmin Garmin รุ่นนี้เป็น garmin fenix 3x นะ 3 ธรรมดาไม่ใช่ 3x ขอโทษครับผู้ผิด fenix 3 ธรรมดาตัวเนี้ยเพิ่ง end of life เมื่อปีที่แล้วนี่เองหมายความว่าถ้าคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในนะครับเขาจะเปลี่ยน body ให้คุณเลย นี่คือข้อดีของ Garmin นะ เสียตังค์เพิ่มได้ body ใหม่เลย แต่ว่าเนื่องจากว่าตัว Garmin 3x 3 3 ธรรมดาครับ ขอโทษครับ 3 ธรรมดาตัวเนี้ย end of life แล้วคือไม่สามารถ บริษัทไม่มีอะไหล่พูดง่ายๆคือไม่มีอะไหล่ในการซ่อมให้คุณแล้ว ก็คือเขาบอก end of life จะมีการแจ้งมาทุกๆ ปีนะครับ ทางที่ดีเราก็ควรโทรไปถามว่า เฮ้ย product ของเราเนี่ย end of life หรือยังก็ตามที่เบอร์โทร 1800เนี่ยนะครับที่ให้ด้านหลังเนี่ย คือ product end of life แต่คราวเนี้ยวันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงการเคลม ตัว X Fenix X5 เนี่ย ผมแกะกล่องเพิ่งส่งถึงวันนี้นะครับ เพราะว่าผมรอมานานสักพักหนึ่งแล้ว นี่คือกล่องที่เพิ่งแกะมาส่งจากนี่นะ SCG นะครับเนี่ยเพิ่งถึงผมเองเมื่อกี้นี้เองนะเนี่ยเนี่ยกล่องนะก็ได้ตัวใหม่เลยเห็นไหม นี่คือ Garmin ตัวใหม่ใน Fenix X5 นะครับนี่ ตัวใหม่เอี่ยมแล้วไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย เหมือนกับว่าได้เครื่องใหม่เลย แล้วที่สำคัญยังมีให้แถมประกันมาให้อีก 4 เดือนนะครับ ถามว่าเปลี่ยนคุ้มไหมผมตอบว่า คุ้มมาก ๆ เลย เหตุผลที่ผมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไร หนึ่งคือตัวเนี้ย ตัว heart rate อ่ะมันมีอายุการใช้งาน เครื่องเก่าผมใช้มาแล้วประมาณ 3 ปีนะ ใช้ว่า 3 ปีนะครับ3 ปี ผมจ่ายเงินเพิ่มเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็ได้เปลี่ยนทั้ง body ใหม่ มีประกันอีก 4 เดือนในราคา 5,000 กว่าบาท ผมถือว่าผมคุ้มมากเลย เพราะตัวนี้ผมซื้อมาก็ราคาพอสมควรนะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้กับรุ่นใหม่ ผมถึงผมจะซื้อ 6X 6 อะไรรุ่นใหม่มา ผมก็ยังใช้ฟีเจอร์เหมือนเดิม คือวิ่งแล้วก็จับ heart rate ดูมอนิเตอร์เท่านั้น แม้กระทั่งเจ้า Fenix X3 ของผมตัวเก่าเนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานได้เมื่อเทียบกับ heart rate นะครับ ก็ Fenix X3 เนี่ยสามารถหาอะไหล่ได้ตามeBay นะครับตอนนี้ยังมีอะไหล่อยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยอะไหล่มันแพง ผมมองแล้วยังไงก็ไม่คุ้ม ซื้อเพิ่มนิดนึงเปลี่ยนเครื่องใหม่จบเลยเห็นไหมครับ นี่เครื่องใหม่ เรากลับมาพูดถึงขั้นตอนในการเปลี่ยนเครื่องดีกว่าต้องทำอะไรมั่งหนึ่งนะครับ ผมก็บอกว่าโทรไปที่ call center เบอร์นี้นะครับ1800เนี่ย200 206 ก่อน โทรไปถามเขาว่า product เรา end of life หรือยังเขาจะตอบทันทีว่ายังไม่ end of life ถ้าไม่ end of life ก็คือสามารถซ่อมได้ จ่ายตังค์เพิ่มขึ้น เสียอะไรก็เสียไปคุณก็บอกว่าอาจจะเปลี่ยนถ่านก็ได้นะครับของผมก็เปลี่ยนถ่านนะครับ ก็หลังจากนี้เสร็จเขาจะให้นี่มาให้คุณลงทะเบียนลิงก์ลงทะเบียนมาตัวนี้นะครับ ลิงก์ที่ลงทะเบียนเขาเรียกแจ้งซ่อมออนไลน์เดี๋ยวผมดูชัดเจนไหมเดี๋ยวผมเคลื่อนมือถือนะขออนุญาตนะนี่คลิกลงทะเบียนขอแจ้งซ่อมออนไลน์คลิกที่นี่นะครับเขาจะส่งลิงก์มาให้คุณนี่ แล้วก็ใส่คุณก็กรอกไปครับว่า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนำส่งที่เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่ต้องนำส่งESRI แล้วนะครับ เพราะการบินไทยแลนด์มีบริษัท SCG มารับถึงที่บ้านหน้าบ้านคุณเลยแล้วขั้นตอนทั้งการรับการส่ง มารับถึงหน้าบ้านแล้วก็เร็ววันเดียวนะครับ ผมเช็คดูแล้วอีกเคลมผมเคลมอีกตัวนึงก็วันเดียวมารับของวันรุ่งขึ้นก็ได้รับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวที่ 5X ของผมจะช้านิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่บริษัทอยู่ระหว่างช่วงการปรับเปลี่ยนเป็นจากของการปรับเปลี่ยนระบบภายใน เป็นไม่ต้อง walk in ส่งมาทาง คืออะไร front door ครับ front door pick up เลยครับเป็น front door pick up แล้วก็ front door delivery door to door เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ส่งที่ไหนละ โทรปุ๊บแล้วเขาจะให้เบอร์โทรคุณก็กรอกตามเนี่ยไปเรื่อยมันจะมีถามว่า รุ่นอะไรเนี่ยผมให้ดูเบื้องต้นนะครับ วิธีขอใช้ RMA นะครับ แจ้งบริการเนี่ยครับระบุเครื่อง mark แล้วซ่อมแซมแล้วจะมีค่าซ่อมแล้วก็ส่งกลับ 6 ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็มันไม่มีอะไรครับก็คือเป็น door to door เลยนะครับ ดีมากเลยระบบตัวใหม่ตัวนี้เดี๋ยวผมลองขยายหน้าจอดูเผื่อมองไม่เห็นชัดเจนนะครับลองดูนี่เห็นไหมครับ เป็น door to door เลยแล้วมันง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนหลังจากคุณได้รับเสร็จแล้วคุณจะได้ message ทุกขั้นตอนในการรับมันจะมี message มาที่มือถือผมก็คือมือถือตัวกล้องถ่ายตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นดูไม่ได้จริงๆผมจะแคปหน้าจอไว้ให้ดูแล้วว่าเป็นยังไงนะครับขั้นตอนเดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่างแล้วกันว่าเฮ้ยไอตัวนี้นะมันมี รูปส่งให้ด้วยว่าขั้นตอนก็คือมี 4-6 ขั้นตอนง่ายๆครับคือแจ้งก่อนลงทะเบียน รออนุมัตินะครับในการซ่อมออนไลน์ก็จะมีเจ้าที่โทรมาหาคุณแล้วก็มารับสินค้าคุณเนี่ยคือขั้น3คือรับสินค้าในการรับสินค้านะครับเขาจะมีใบปะหน้ามีอะไรนะครับคุณก็ใส่ตามกฎเขานิดนึงใส่กล่องให้เรียบร้อยภายใน 2-3 วันแต่จริงๆถ้าในกรุงเทพก็วันเดียวก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็ หลังจากนั้น Garmin จะได้รับอุปกรณ์แล้วเราจะส่ง SMS และอีเมลคุณก็สามารถเช็คดูได้นะครับว่าคุณได้รับอีเมลและ SMS แล้วหรือยังนะครับนะครับ ตอนนี้ แล้วก็กระบวนการซ่อมเนี่ยแก้ปัญหาหรือเปลี่ยนตัวใหม่ตามขั้นตอนนี้ครับย้ำนะครับหรือเปลี่ยนตัวใหม่ซึ่งตัว Fenix X5 ตัวเนี้ยเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับ ตอนนี้ถ้าผมถามน้องเขาที่ให้บริการ ตัว Fenix 3 ที่มี HR นะครับใกล้จะหมด warranty แล้วนะครับถ้าใครมีก็อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็โทร เปลี่ยนถ้าอยากจะซ่อมหรืออยากจะอะไรก็โทรได้เครื่องใหม่ครับอย่างกรณีของผมเนี่ย X5 เนี่ยมันก็ยังได้เครื่องใหม่เลยนะครับตัวนี้ ดูมันก็ส่งกลับนะครับระยะเวลาแป๊บเดียวก็เสร็จก็ประมาณ average ไม่เกิน2อาทิตย์นะครับนี่คือเขาจะมีตัวสแกนรับเรียกว่า serial number นะครับนี่คือตัวหน้าจอว่าหมายเลข RMA ของผมเนี่ยคือหมายเลขนี้serial number ของเครื่องเนี่ยส่งมารหัสตัวนี้เป็นรหัสเปลี่ยนใหม่นะ เดิมของผมลงด้วย 383 นะครับส่วนเครื่องใหม่เนี่ยมันได้รับมาก็จะเป็น serial ใหม่ number เห็นไหมครับจะไม่ตรงกันละ ลงด้วย555990เห็นไหมครับจะไม่ตรงกับของตัวเดิมที่ผมมีอยู่ในหน้าจอนี่คือตัวเก่า ผมส่งไปวันที่เนี่ยเขาได้รับวันที่6วันที่24เดือน6นะครับค่าซ่อมประมาณ 5,000 กว่าบาทถามว่าคุ้มหรือเปล่าก็ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับเดี๋ยวผมมาตีสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าความคุ้มค่าได้อย่างไรเป็นยังไงนะครับตอนนี้เขาส่งผมให้เรียบร้อยนะคือผมได้รับสินค้าแล้วนะครับก็ประมาณนี้โอเคก็ตอนนี้เรากลับมาดูว่าเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ย เราใช้ Garmin ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอกดหน้ากล้องลงมานิดนึงกว่าอ่ะ กดลงมาหน้ากล้องนิดนึงขออนุญาตนะครับ อ่ะ เราใช้ Garmin ของเราเนี่ยเราใช้อะไรกับมันมั่ง นี่คือคำถามนะครับแล้วถ้าเสียเราจะซื้อใหม่หรือเราจะเคลมดี เนี่ยนะครับจะซื้อใหม่หรือจะเคลมดีผมตอบเลยนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คือเนื่องจากว่ารุ่น Garmin ของ Fenix ตระกูล Fenix นะครับคือหนึ่งคือ body มันทนทาน มันเป็นไฟเบอร์คาร์บอน มันทนทานมากเลยเป็นคาร์บอนอะทนทานมากแล้วมันจะมีตัว heart rate ในตัวซึ่งตัว heart rate เนี่ย มันจะมีของผมที่ผมเคลมนะมี2อย่างประเด็น1คือตัว heart rate error 2คือแบตเตอรี่ภายใน เก็บได้ไม่พอเพียงสมมุติเรา ไปเดินงานไปวิ่งงานสัก 8-9 ชั่วโมงแบบเนี้ย หรือจะเดิน trail เดินอะไรยาวๆ แบตมันเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว เหมือนกับเครื่องนี้เครื่องนี้ผมเปลี่ยนแบตไปเรียบร้อยนะครับ ก็ดูคลิปเก่าของผมได้ผมก็แกะแบตแล้วก็แบตมันจะซื้อมาก็ประมาณเดี๋ยวผมให้ดูใต้คลิปแล้วกัน ตัวนี้ข้อในการความวัดของผมผมคิดว่า 1 คือข้อแรกเลยนะครับ เครื่องมันมีอายุการใช้งานทุกอย่างเป็นแบตเตอรี่ พวกนี้คือเคลมได้แล้วได้ของใหม่นะ ผมย้ำนะคือของใหม่นะ เนี่ยไม่ได้เป็นรอยเลยสักตัวเลยนะไม่มีรอยสักแอะเลยนะครับ นี่คือของใหม่เลยนะครับ ในการเคลมของรุ่น Garmin รุ่น Fenix X5 ตัวเนี้ย นะครับตระกูล Fenix เนี่ยเขาจะไม่แกะ body คือเขาจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ให้เลย ตัวใหม่ให้เลยนะครับ ผมย้ำนะครับ ตัวใหม่ไม่ใช่ตัว RMA นะ ไม่ใช่เป็นตัวพวก ภาษาทางภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า เครื่องรอสับเปลี่ยนอ่ะ เขาเรียกว่าเครื่องผมจำชื่อไม่ได้จริงขอโทษจริง คือเครื่องรอสับเปลี่ยนอ่ะ คือเครื่องซ่อมอ่ะ แล้วเอามาให้เราใช้แทนไม่ใช่นะ อันนี้ผมยืนยันว่าเป็นเครื่องใหม่นะ ผมถามน้องเขาให้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ ไม่ใช่เป็นเครื่องอะไรเนี่ย ดูจากรอยนะครับ ไม่มีรอยสักแอะเลยนะครับ เวลาการเคลมประกันก็จะได้เครื่องใหม่แบบนี้นะ นี่คือข้อดีของการใช้ Garmin นะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์ไม่แกะอะไรไม่แกะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูเนี่ยครับ เนี่ยโอ้จอใหม่สวยเนี่ย โอ้จอสวยขึ้นนะเนี่ย จอไม่เหมือนเดิมละสวยขึ้น เห็นไหมครับ รุ่น Apex เนี่ย Auto Mode Fix Auto Refresh Map มา ตัวนี้ได้ System ตัวใหม่เลย เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย เห็นไหมครับ นี่คือ เรียบร้อยภาษาไทยเสร็จกด Enter แล้วก็เดี๋ยวเราไป sync กับ Connect กับมือถือมือถืออยู่ในเครื่องตัวนี้น่าจะ Connect เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นมือถือดูต่อนะครับ ตอนนี้ผมเปิดจากมือถืออีกเครื่องนึงครับ เป็น iPhone เก่ารุ่นคุณปู่ คุณปู่นี่ก็หลังจากที่เปิดเครื่องปุ๊บเราก็ทำการ sync Connect กันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง ใหม่แล้วก็ ตัวใหม่เลยครับ ตัวเก่านี่ใช้ไม่ได้นะ มันจะมี system เดี๋ยวผมไปให้ดูค่าดูของตัวเก่า นะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่เลย เดี๋ยวเราทำการอนุญาตให้เรียบร้อยแล้วครับ แทนที่เก็บเห็นไหมครับ แทนที่เลย เพราะว่าตัวเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อ sync กันอยู่นะครับ นี่ไงคือข้อดีของเวลาการใช้ของ Garmin นะครับ จ่ายแพงกว่านิดนึง แล้วก็มีเคลมประกันมีบริษัทประกัน เป็น Garmin Thailand คนเคลมให้เลยนะ ไม่ต้องผ่าน ESRI แล้วนะครับ เพราะปกติตอนที่ผมส่งเครื่อง ตอนที่ผมส่งเป็น ช่วงระหว่างปรับเปลี่ยนเนี่ยผมยังต้องส่งไปที่ ESRI เลยครับ แต่ว่าขากลับมันเนี่ยน้องเขาแจ้งมาแล้วว่าเครื่องของพี่อ่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งค่าเหมือนเดิม sync ทันที ก็ sync ค่าเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ มาเรียบร้อยแล้วเป็นเครื่องใหม่เดี๋ยวเราไปดูที่อัตราตอนนี้ heart rate จับแล้วนะเห็นไหมวิ่งละปั๊บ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 ชื่อ heart rate ใช้งานได้ ตอนนี้อัตราเต้น ใช้เป็นประจำใช่หรือไม่ใช่ เราก็กด sync เห็นไหมครับ เพราะตอนนี้เราเหมือนกับ เรา initial เข้าเครื่องใหม่เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ครบ Open Water ด้วย ไตรกีฬาเนี่ยเราเล่นประมาณแค่เนี้ครับ พายเรือไม่ได้ indoor row ไม่ได้กอล์ฟไม่ได้เดิน แล้วก็เดิน สวิงมิมลัง <laughs> มีตัวใหม่แล้ว เราก็เสร็จสิ้นแค่นี้ครับ นี่คือหน้าต่อเครื่องของผมเดิมเป็นตัวนี้อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนมันได้เดี๋ยวเราลอง sync ข้อมูลกัน เรียบร้อยกำลัง sync ข้อมูลกันนะครับ ก็เห็นไหมครับว่า ได้ตัวเครื่องใหม่เลย ใช้งานได้เยี่ยม จอชัดขึ้นอ่ะ เพราะว่าจอเก่ามันเริ่ม มันมีเวลาการใช้งานเยอะ มันก็เริ่มรวนนิดนึงอ่ะ ผมบอกว่าเริ่มรวนนิดนึงเลย คือ เนี่ยแบตเตอรี่เดี๋ยวต้องชาร์จแบตเตอรี่เพิ่ม widget ประวัติตั้งค่าโอ้ปุ่มนี่เนียนมากเลยอ่ะ ตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกา หน้าปัดผมเดิมทีผมใช้ตัวหนึ่งนะ หน้าปัดนาฬิกา ผม โอ้ ค่าเก่าหาย หายจริงด้วยครับ ต้องเพิ่มใหม่เข้ามาละ อุ๊ย เพิ่มใหม่เต็มเลย มีเห็นไหมครับ มีหน้าตาเพิ่มใหม่อันหนึ่งมา แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มหน้าตาส่วนตัวผมที่ใช้ผมใช้ประจำผมจะใช้อีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปนั่งปรับเปลี่ยนกันที่หลังตรงด้านหลังกัน ครับ เพราะว่าเป็นหน้าตาที่เราใช้ โอ้ยมี music ด้วยเหรอ เอ๊ะ ทำไมมี music ด้วยได้ไงเนาะ Garmin X5 ไม่มี music นี่ มาใหม่แล้วเหรอ นี่นะ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังโหลดนาฬิกาโหลดหน้าปัดนาฬิกา เพราะว่ามันมีหน้าปัดนาฬิกาอันเก่าของผมอยู่นะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยนะครับ ตั้งค่าให้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่สายก็ เพียงจบสิ้นแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมลองดูหน้าปัดนาฬิกา ผมไม่ใช้หน้าปัดตัวนี้นะ ผมจำได้ผมใช้ตัวอื่นนะ หายไปเรียบร้อยแล้วไม่มีจริงๆ confirm ผมใช้อีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่าเราจะ ใช้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ สรุปเลยถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่าผมตอบว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงได้ใช้คุ้มค่าที่สำคัญนะครับ คือเนื่องจากว่าก่อน RMA หมายความว่าถ้าก่อนที่ขอโทษครับไม่ใช่ RMA ก่อนที่จะ end of life เราสามารถเคลมได้กี่ครั้งก็ได้นะ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องจ่ายครั้งประมาณ 5,000 กว่าบาท สมมุติ ตอนเนี้ย ผมใช้ปีที่ 3 เลยใช่ไหมครับ ปกติ 3 ปีเนี่ยมันก็จะเริ่มจะรวนแล้วแหละ เพราะว่าประกันเขาให้ปีเดียวเราใช้ทะลุไป 3 ปีแล้วแหละ โดยที่ไม่เปลี่ยนแบตไม่เปลี่ยนอะไร มันก็เริ่มมีอาการละ แต่ว่าอย่างตัวเนี้ยมันจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเป็นของ Fenix X3 เนี่ย X3 ธรรมดาขอโทษไม่ใช่ 3 X3 ธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ เพราะฉะนั้นแล้วความคงทานเนี่ยสูงสูงมาก ยกเว้นตัวจอ ถ้าจอแตกหรือ จอเสื่อม แต่ว่า เราเคลมใหม่เราไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า 1 คือเครื่องมันราคาไม่แรงมาก แล้วก็อะไหล่ตอนนี้มือ 2 มีเยอะมาก ผมสามารถหาเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าอะไหล่ของ X5 ตัวนี้ราคาก็ยัง แพงอยู่พอสมควร เมื่อสมมติเราเปลี่ยนฝาหน้าใช่ไหมครับ เปลี่ยนชุดจอหน้า ชุดปุ่มข้าง ชุดบอร์ด ชุดแผงหลัง เบ็ดเสร็จแล้วมันเกิน 5,000 นะครับ ยังไม่รวมค่าแรง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็แนะนำว่าถ้ายังไม่ end of life นะครับ ก็ให้เข้าสู่แล้วก็เปลี่ยนใหม่น่าจะคุ้มกว่านะ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าได้ของใหม่มาเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะดูสังเกตไม่เป็นรอยเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้ของใหม่มาเลยนะครับ ว่าวิธีการเคลม อย่างง่าย ๆนะครับ ก็เขาทำให้ ง่ายขึ้นเยอะนะครับ เดิมทีเราต้องไป ESI เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรับเป็น door to all door to door เคลมนะครับ ก็ทุกอย่างผ่านแล้วทีมคันจ่ายบัตรเครดิตได้นะ คุณก็ยืดเวลาการชำระเงินได้อีกสักพักหนึ่งอะครับ ไม่ใช่จ่ายเงินสดนะ จ่ายผ่านบัตรได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีใช้gateway ผมแคปหน้าจอไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงมาตอบ ข้างล่างนะครับ ลงมาโพสต์ว่าขั้นตอน step 1 step 2 step 3เป็นยังไงนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวผมตอบใต้โพสต์ให้นะครับว่า อะไรนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ข้างล่างโพสต์เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ